อ่านะครับ สวัสดีครับ สวัสดี แฟนคลับ เอฟ ซี นะครับที่น่ารักทุกคนนะครับผม ก็อยู่กับเรานะครับในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับผม มาดูขบวนช้างนะครับวันนี้ เยอะแยะมากมายนะครับผม จะออกในรายการนะครับ คนค้นคนนะครับผม โอ้นะครับ วันนี้นะครับ มีช้างมารวมตัวกันเยอะแยะมากมายนะครับมีทั้ง ช้างในโครงการ คชนาจักรนะครับผม กับช้าง ของโครงการศูนย์คชศึกษานะครับ โอ้พลายป๋อง สวยงามมากครับผม ตัวใหญ่ วันนี้เรา ขับมอไซค์นะครับ เก็บภาพบรรยากาศให้รับชมกันนะครับผม โอ้โหน่าจะนับไม่ถ้วนนะครับช้างเยอะแยะมากมายนะครับวันนี้ ยิ่งกว่างานช้างนะฮะ โอ้นี่พลายโคก เดี๋ยวเราตามไปเรื่อยๆนะครับ
นี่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 นู่นนู่นนู่น
ตามไปเรื่อย
ดูผมหน่อยนะครับ
จันยองมุจัว
เจองาน
ฮะ
เจองาน
โอ้น่าว่าอะไรเป็นงานให้ตัวนี้ พลายทองคำนะครับผม โอ้โหครับเราเห็นช้างหลายเชือกมากครับวันนี้ บางเชือกก็ใส่แหย่งมานะครับ บางเชือกก็ ไม่มีแหย่งนะครับผม สวยงามครับสวยงาม เหมือนช้างเดินขบวนไปงานช้างเลยนะครับ สวยงามมาก ได้เห็นช้างหลายเชือกนะครับวันนี้ เออ นิ่งนอง นวลน้องจะมาที่หนึ่ง ถ่ายนิ่งนองนะครับ เอาว่าไงทองเงิน
โอ้
โอ้ทองเงินของเราครับวันนี้
นี่เป็นเดียวครับ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่ทองเงินนะครับหล่อมากเลย
ประมาณยี่สิบลังเที่ยวเดียวครับมาเที่ยวเดียวนี่ครับผม
ครับมาอยู่ครับมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาครับผม พ่อใหญ่ทองเงินนะครับ ตอนนี้ช้างก็ รู้สึกว่าจะลงน้ำนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ขับรถวันนี้นะครับ ถ่ายคลิปให้รับชมกันนะครับผม ฟินมากนะฮะโอ้โห เนี่ยครับ เป็นภาพที่สวยงามนะครับผม
ช่วงนี้นะครับก็ให้ช้างทุกเชือกครับผมต้องลงเล่นน้ำก่อนนะครับเล่นน้ำได้ สักพักหนึ่งตอนนี้ก็เราไม่จำกัดเวลานะครับก็ดูตามความเหมาะสมนะครับ อ่านะครับก็ถือว่า
ช้างจะมาลงเล่นน้ำนะครับ
นะครับของนะครับรายการเรื่องจริงผ่านจอนะครับที่จะ ถ่ายภาพนะครับแพร่ภาพนะครับ
โอ้โทษทีนะครับผมไม่ใช่รายการคนค้นคนนะครับ เป็นรายการเรื่องจริงผ่านจอนะฮะ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผม เพราะว่าเราก็มาแบบฉุกเฉินนะครับผม เลยไม่ ชัดเจนนะครับว่ารายการอะไรนะครับผม เป็นรายการเรื่องจริงผ่านจอนะฮะ
ลงไปธรรมดาครับผมลงไปสู่การเล่นน้ำเนี่ยนะครับเพราะกล้องคงจะหลายจุดหลายมุมนะหามุมสวยๆนะครับเข้ามาก่อนนะครับทุกเชือกเลยครับขอความร่วมมือด้วยครับขอบคุณครับ นะครับช่อง ยูทูบ ของเราก็ ภาพแบบนี้หายากครับผม
สวยงามมากนะครับผม เป็นภาพที่สวยงามมากนะครับช้างหลายเชือก โอ้ทีมงาน ทีมงานมาแล้วทีมงาน ครับผม ลงแล้วครับผมช้างลงน้ำแล้วครับ สนุกใหญ่เลยนะครับวันนี้ โอ้มาอีกแล้วครับ น้องแก้วตามาแล้วนะครับมาอีกแล้วนะครับผมเจอกันอีกแล้ว อ่า ช้างน้อยลงไม่ได้นะครับผม กลัวเป็นอันตรายนะครับ สวยงามมากครับผม อันนี้เป็นการซ้อมนะครับ นี่วันซ้อมนะครับ เรื่องจริงผ่านจอนะครับผม รายการใหญ่ โอ้ พลายทองเงินนะครับ พ่อใหญ่ทองเงิน ช้างหลายเชือกมากนะครับผม พ่อใหญ่ทองเงินนะครับเด่นมากนะครับ เพราะว่าเป็นช้าง สีประหลาดนะครับผม ช้างที่ เด่นนะครับผม ครับตอนนี้ช้างกำลังทยอยขึ้นมาแล้วนะครับ ภาพสวยงามนะครับผม เมื่อกี้เราขับมอเตอร์ไซค์นะครับพาดูนะครับ เป็นการรวมตัวช้างที่ ยิ่งใหญ่มากนะครับผม สวยงาม ตอนนี้ก็ช้างกำลังจะขึ้นฝั่งนะครับผมอาบน้ำเสร็จแล้วนะฮะ อ่าอย่าลืมนะครับผม เข้าไปกดแชร์นะครับกดไลค์กดกระดิ่งกด subscribe ให้เราด้วยนะครับผม ในวันนี้นะครับ อันนี้พลายสตังนะครับ
อ่าครับ ตังอาบน้ำขึ้นมาใหม่ๆแล้วครับอารมณ์ดีครับ
ครับ ช้างพ่อใหญ่ชัยนะครับ
อารมณ์ดีครับอารมณ์ดี
พ่อใหญ่ชัย
ครับผมเอาเดี๋ยว
เป็นจังไหนสบายบ่เสมอเอามามามา
ยืนก่อนยืนก่อนอ่าจุกะลงแล้วจุกะอ่าจุกะนะจุกะ
นะครับ
จุกะสวย
อนาคตไกลมากครับช้างงาเชือกนี้
ยกมือขึ้น ยกมือขึ้นหน่อย
ครับ
ยกมือขึ้นหน่อย
นะครับโชว์เด็กๆด้วยนะครับ ช้างจะทยอยไป ที่ศูนย์คชศึกษาบ้านตะกลางอย่างนะครับผม ตอนนี้ โอ้เป็นภาพการรวมตัวของช้างนะครับผมหลายๆเชือกนะครับ เป็นการรวมตัวของช้างหลายๆเชือกนะครับผม ในวันนี้นะครับ ก็ขอ จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผมขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ จงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับผม มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ พอไม่ใจเสียนวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่านะครับผม จุงกะสวัสดีครับ ขอบคุณครับผม